อัปเดตแล้วครับ โอ้โห มาอีกแล้ว ดึกดึกดื่นดื่นอีกแล้ว อัปไปแล้ว โอ้แล้วนี่อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรมันสีสันสดใสขนาดนี้ เป็นอัปเดตที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าน่าสนใจมากๆเลยมีอัปเดตเข้ามาหลายรายการด้วยกัน และนี่เลยครับ อันแรกเลยครับผมกล่องใหม่นะครับ Food Crate นี่อยู่ใน shop เลย โอ้โห ดูสิครับ มี unit อยู่ในกล่องทั้งหมด สี่ ตัวเป็นระดับ Exclusive ทั้งหมดนะ มีตั้งแต่โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Hot Dog Speaker Man สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Hamburger ที วี Man หิวเลยว่ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Titan Meatball Man ส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Titan Cactus Man เป็นไททันกระบองเพชรนะครับผมโจมตีแบบ เอ โอ อี แล้วก็ splash ด้วย ดี พี เอส หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอ้ my god บอกเลยว่าโคตรโหด ดูดิข้างหลังดูดิ โอ้โห เสื้อสีชมพูเลยนะครับ หวานแหวว สีสันสดใสน่ากินมากเลย unit เซตนี้ และอัปเดตตอนดึกมาด้วยหิวข้าวเลยว่ะ แล้วก็นอกจากกล่องอาหาร Food Crate อันนี้นะครับ ก็ยังมีกล่องใหม่มานี่เป็นกล่อง Coconut Crate มี unit สามตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกเป็น Ice Cream Speaker Man เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็มี Coconut Cameraman ระดับ Legendary ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และสุดท้ายทีเด็ดของกล่องนี้นะครับ Titan Boombox Man ระดับ Mythic โจมตี เอ โอ อี ด้วย ดี พี เอส หกหมื่น นะครับ และถ้าเลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นว่ากล่อง Exclusive Fan Crate เนี่ย ใกล้จะจากเราไปแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้น ใครยังไม่มีตัวเหล่านี้รีบไปจัดกันซะ แล้วก็ร้านพี่มีขาย <laughs> ronbux dot com ครับ โปรโมทนิดนึง โปรโมทนิดนึง โอ้ แล้วก็มาทีไรก็จะเจอกับแฟนคลับน้องๆตัวน้อยนะครับ มากระโดด เอฟ ซี กับเรา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม เดี๋ยวพี่ขอไปวิ่งดู map ใหม่แป๊บนึงนะ เห็นว่าเขาขยาย map ด้วย ไหนนะ อุ้ย อ๋อ อันนี้มันเป็นทางตันเหรอ โอ้ ไปไม่ได้นะครับ แสดงว่าเร็วๆนี้อาจจะมีอัปเดตใหญ่โตเข้ามา เตรียมขยาย map กันแล้วแอดมิน ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเขาจะเอาอะไรมาให้เราเล่นกัน อุ้ย นี่อะไรอะ Top Coconut Crate Open อ๋อ เป็น rank ของคนที่เปิดกล่อง coconut มากที่สุดใช่ไหม rank จะเริ่มนับอีก ยี่สิบห้า นาทีข้างหน้า อุ้ย แล้วไอ้กล่อง coconut นี่เราสามารถกดซื้อได้เลยนะครับ แสดงว่าไอ้บอร์ด rank อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อแข่งกันว่าใครรวยกว่ากัน เฮ้ย อะไรอ่ะ น้องเขาบอกว่าติดบอร์ด Ultimate ตัวใหม่ หมายถึง Ultimate ตัวใหม่เหรอ ใช่เหรอ มี Ultimate ตัวใหม่มาด้วยเหรอ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหาข้อมูลแป๊บ โอ้ นี่ไงครับ ตามข้อมูลเขาบอกว่าเป็น Golden Titan Speaker Man นะ unit ระดับ Ultimate ตัวใหม่นะครับ มีหมัดที่ทรงพลังแล้วก็มี Special Ability นะครับ ความสามารถพิเศษ สามารถขุดเหมืองแล้วก็ Generate Money ได้เหรอ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินระดับ Ultimate ตัวแรก มีความเป็นไปได้นะครับ ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยกับเจ้า Ultimate ตัวนี้ ซึ่งเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าต้องติดบอร์ดนี้นะครับเนี่ยไอ้บอร์ด Top Coconut Crate Open เนี่ย ถ้าติดบอร์ดเราจะได้รับตัวระดับ Ultimate ตัวใหม่ ใช่ไหมน้อง เมื่อกี้น้องคนนี้เขาบอกนะครับ ถ้าเกิดน้องเขามั่วก็โทษน้องเขาเลย แล้วก็มีอัปเดตเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับกระเป๋านะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเอาระบบ Equip Base ออกไปแล้วนะครับก็คือสวมใส่ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยเขาออกไปแล้วนะเราจะไม่สามารถกดสวมใส่ตัวที่ดีที่สุดจากในกระเป๋าได้แล้วนะครับต้องกดเลือกเองก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะมีอัปเดตมาประมาณนี้นะครับสรุปคือมี unit ใหม่นะครับมาสองเซตด้วยกันนะเป็นเซตกล่องอาหารหนึ่งเซตนะครับสี่ตัวแล้วก็เป็นเซต coconut อีกหนึ่งเซตสามตัวนะครับที่น่าสนใจก็น่าจะเป็น unit อย่างเดียวเลยส่วนกิจกรรมตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาใหม่เลยโอ้โหน่าเสียดายมากเพชรพี่ไม่มีแล้วเนี่ยอยากให้เขามีกิจกรรมฟาร์มเพชรสักหน่อยนะกิจกรรมบีบบอล hunt ยังอยู่นะครับใครยังไม่ได้เก็บลูกบอลเหมือนพี่เนี่ยก็ไปเก็บมาได้แต่ว่าของรางวัลอันนี้เขาไม่มีให้แล้วนะ ยู จี ซี เนี่ยหมดไปแล้วนะครับเหลือแต่ตัวนี่ครับ Sand Wizard Cameraman ซึ่งราคาถูกมากซื้อเอาดีกว่าเป็นอัปเดตที่มีแต่ตัวใหม่เข้ามานะครับแล้วก็ไม่มีกิจกรรมฟาร์มเพชรสำหรับสายฟรีอย่างเราเลยโอ้แล้วก็ย้าย The Void มาไว้ตรงนี้นะครับเป็นโหมดใหม่ที่หลายๆคนน่าจะได้ลองกันไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้มีอะไรอ่ะของรางวัลสำหรับโหมด Sand เหรอถ้าเราเล่นผ่านเราจะได้ Coconut Crate นะครับหมายถึงไอ้กล่องนี่เหรอเนี่ยนะเฮ้ยไหนลองเข้าไปเล่นดูสิมาเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับเห็นเขาบอกว่าถ้าเล่นผ่านเราจะได้กล่องเราจะได้กล่องอุ้ยสังเกตดูว่าเหมือนเขาจะปรับพวกเอ่อฟอนต์ตัวหนังสือหรือเปล่าเนี่ยมันดูเข้มข้นขึ้นนะแล้วก็สีสันในฉากอะไรอย่างนี้มันดูเข้มขึ้นหรือเปล่าถนนหนทางดูเข้มมากนะครับเข้มจัดคิดไปเองเปล่าวะเขาน่าจะเพิ่มความสดใสของเฉดสีเข้ามานะครับนี่แสบตาเลยตาจะบอดโอเคครับเดี๋ยวเราจะเล่นโหมดนี้ให้ผ่านนะครับผมแล้วก็มาดูกันว่ามันได้กล่องจริงไหมและได้กี่กล่องอุ้ยนี่ถ้าได้หลายๆกล่องนี่พี่ลงทั้งคืนเลยนะเนี่ยนี่ครับลงชิวๆครับโหมดนี้ลงไปเรื่อยๆครับใครมีตัวดีก็จะสบายหน่อยนะเราอาจจะต้องรีบทำเวลานิดนึงนะครับถ้าเกิดเล่นเราได้กล่องจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทางที่ดีในการปั๊มกล่องแค่ต้องขยันเล่นสักหน่อยนะ และตอนนี้ก็ถึง wave ที่ สี่สิบห้า นะครับ ตัดมาให้ดูแบบรวดเร็ว โหมดนี้ถ้ามี golden นี่บอกเลยว่าสบายมากนะครับ วางข้างๆดีเจผ่านแน่นอน และสำหรับใครที่ยังไม่มี golden นะครับ ร้านพี่มีขาย <laughs> ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ มีเพชรราคาถูกสุดคุ้มด้วย ทีมงานพี่บริการดูแลดีดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ตัวละครเพชร map Toilet Tower Defense คือเล่นตาหนึ่งมันก็นานอยู่นะครับ ถ้าเราเปิด auto skip ตลอดเนี่ยน่าจะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาที ถ้าเกิดเล่นจบแล้วได้กล่องเดียวนี่โอ้โห ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ ถ้าไม่คุ้มก็อาจจะต้องใช้ Robux กดเอานะครับ ลงทุนกันหน่อย เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเราไปลองตัวใหม่กันนะครับ จะพยายามหาให้ได้มากที่สุดในอัปเดตนี้เลยนะครับผม ตามสไตล์ของช่องเรา ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ บอสออกมาแล้วทางนี้ Evil Toilet Crab นะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าตัว damage ของเรามันจัดจ้านซะเหลือเกิน รับประกันว่าผ่านแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มด่านนี้เพื่อเอากล่องนะครับ ก็แนะนำเซตแบบนี้ก็ได้นะ หรือมันจะมีเซตแบบราคาประหยัดอยู่นะครับ
Okay.
พี่ลงไว้ในคลิปที่แล้วนะ เป็นคลิปที่เอ่อมี noob มาท้าทายเรานะครับ ให้ใช้ตัวกากๆซึ่งเราก็ทำได้นี่ใช้เซตนั้นก็ได้นะ แต่อาจจะต้องตั้งใจเล่นหน่อย เพราะว่าถ้าเราเผลอเนี่ยบ้านแตก โอ้แล้วดูเซตนี้ครับ โอ้โหต่อยบอสน่วมเลยอ่ะหยุดเวลาสักหน่อยฟึบ เรียบร้อยผ่านได้ใน สิบเจ็ด นาที สี่สิบหก วินาทีครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ ได้ตังค์ สองพัน เหรอ เอ่อ แล้วกล่องเราอยู่ไหนอ่ะ ได้กล่องป่าวะ หรืออาจจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ ลองกลับไปดูนะครับผม ไปล็อบบี้เลย มาดูซิ ได้ โอ้ ได้กล่องนะครับ ได้หนึ่งกล่อง โอ้โหได้น้อยจัด สิบเจ็ด นาทีได้หนึ่งกล่องนะ นั่นเท่ากับว่า หนึ่ง ชั่วโมงเราจะได้ประมาณ สาม กล่อง ซึ่งถือว่าน้อยมากครับ แต่ไม่แน่นะครับ กล่องนี้อาจจะแพงก็ได้ เดี๋ยวขอวิ่งไปดูก่อน ถ้ากล่องแพงนี่อาจจะต้องฟาร์มมาขายกันแล้วล่ะ มาครับ ดูราคากล่อง โอ้โห กล่องละ หนึ่งพัน หรอ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ใครเปิดกล่องมากที่สุดชนะนะครับผม มันมีกี่อันดับวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห ดูดิ มีกี่อันดับอ่ะ น่าจะมีประมาณ หนึ่งร้อย อันดับนะครับ อ๋อ มี เก้าสิบเก้า อันดับนะ คือขอแค่ติดบอร์ดแล้วก็ได้ตัวระดับ Ultimate โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะเริ่มติดบอร์ดเลยแล้วกันครับ ด้วยการเปิดก่อนเลยหนึ่งกล่องปึ๊บ โอ้โห ไอศครีมโอ้เป็นตัวระดับ epic นะครับผม เอ้ยเดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนว่าเขาเอากล่อง coconut ออกไปนะครับเนี่ย อ้าว อย่างนี้ก็ซื้อไม่ได้แล้วดิ แสดงว่าตอนนี้เราจะฟาร์มกล่อง coconut crate ได้จากด่านนี้เท่านั้นนะครับนี่ เขาบอกว่าจำกัดเวลา สามสิบห้า วันนะครับในการฟาร์มกล่องจากด่านนี้ ถือว่าให้เวลาเยอะนะ เดือนกว่าเลยนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเราค่อยมาฟาร์มดีกว่า มากดมาแล้วครับ สิบ กล่อง food crate มาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า สิบ กล่องนี่เป็นจำนวนที่น้อยมากนะครับ หวังว่าจะมีดวงบ้าง แอบเปิดเงียบๆเงาๆดีกว่า หวังว่าจะไม่มีใครตามมานะ สวัสดี <laughs> ครับผม ว่าไงครับ โอ้ชื่อสกีบีดี้มาเลย โอเค งั้นเราเปิดตรงนี้เลยแล้วกันเฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมกล่องมันเรียงแบบนี้ มัน <laughs> ไม่ได้เรียงกันแบบแบบสีเดียวกันเหรอ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลยครับพึบเฮ้ย อุ้ย อะไรอะฮอทดอก Speakerman โอ้โห ตัวแรกฮอทดอก Speakerman ครับ ตัวสองเลย จัดมา โอ้โห ยังเป็นฮอทดอก Speakerman อยู่ ต่อไป อุ้ย อะไรอะแฮมเบอร์เกอร์ ที วี Man เหรอ ต่อไปเลยครับปึ๊บโอ้โหฮอทดอกอีกแล้วเออมาบ่อยว่ะฮอทดอกเนี่ย อีกทีโอ้ฮอทดอกอีกแล้ว อีกทีโอ้กล่องเด้งไปไกลอุ้ย โอ้ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะครับแฮมเบอร์เกอร์ ที วี Man โอ้ เหลือกล่องสุดท้ายครับ ต้องรวมพลังดวงทั้งหมดที่มีครับนะโมฮอทดอก what the มาครับ เมื่อกี้เราได้ฮอทดอกมาเยอะมากนะครับ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อีก สองตัวนะครับ ซึ่งเราต้องรีบเอาไปขายก่อน เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนขาย ราคาน่าจะกำลังดีนะครับ วางขายเลย นี่แฮมเบอร์เกอร์ เอา ห้าพัน ห้าพัน แล้วกัน ห้าพันนี่แล้วก็ที่เหลือตัวนี้ตัวตัวละ หนึ่งพัน ครับ <laughs> ใครอยากซื้อไปลองก็จัดไปเลยน้อง โอเค เราตั้งไว้เล่นๆนะครับ โอ้ย แล้วมีคนซื้อไปจริง โอ้โห ตั้งปุ๊บออกปั๊บว่า บอกแล้วครับ มันมีคนรอสอยอยู่ครับ โอเค เราเหลือไว้อย่างละหนึ่งตัวนะครับ เอาไปลองกัน ตอนนี้อยากลองสองตัวนี้มากเลยนะครับ เนี่ยแคคตัสเนี่ยแคคตัสเนี่ย โอ้โห แต่เปิดไม่ได้อะหรือว่าเราจะลองอีกสักสองสามกล่องดี โอกาสได้มัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยากมากอะโอเคครับ เดี๋ยวพี่จะทุ่มสุดตัวนะครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux สุดท้าย โอ้กดซื้อแล้วมีพลุออกมาด้วย มาครับสามกล่องสุดท้ายไปโอ้โหฮอทดอกอีกแล้วเหรอมาอย่างน้อยก็ขายได้พัน gem ว่ะเอ้ยแฮมเบอร์เกอร์อุ้ยตัวนี้ขายได้ประมาณ เจ็ดพัน นะครับเมื่อกี้เราตั้ง ห้าพัน ยังออกเดี๋ยวรอบนี้เราจะขายแพงขึ้นต้องรีบขายนะครับต้องรีบขายแล้วเราเหลืออีกกล่องหนึ่งไงบึ้มอุ้ยแฮมเบอร์เกอร์สวยโอ้โหได้แฮมเบอร์เกอร์ก็ดีใจแล้วครับรีบเอาไปขายดีกว่านี่ครับได้มา หมื่นสองพัน gem เหนาะๆแต่น่าเสียดายไม่มีตัวอื่นเลยนอกจากไอ้สองตัวนี้ไปดีกว่า เอ้ยอาจารย์แดงนี่นี่มันอาจารย์แดงกีตาร์นี่ <laughs> แบกกีตาร์ด้วย วิอาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าธรรมะแท้ไม่มีคำปลอบใจโอ้เจอตัวจริงสักทีโอ้โหนี่ครับมีคนให้กล่องด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะครับเดี๋ยวด้านหลังอวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อยเร็วมา
เจอตัวจริงได้ไงวะเนี่ย ขอให้ได้เกลือไม่ใช่ ขอให้ได้ตัวดีๆครับ
โอ้โหครับ
เปิดเลยเปิดเลย
ไป
เปิดเลย
กล่องเดียวกล่องเดียวก็เสี่ยวได้ฮึบ
โอ้โห
โอ้
โอเคตัวที่แรงสุดในเกม
โอ้โหไอศครีมมาครับผมเดี๋ยวเราเอาตัวใหม่ไปทดสอบกันเลยดีกว่านะเรามีแค่สองตัวก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็ยังได้ลองเล่นว่าตัวใหม่เป็นไงบ้างเรามีแค่สองตัวนะครับอุ๊ยอะไรอะ เอฟ ซี อีกแล้วเหรอ เอฟ ซี เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยวนะนี่มันไอ้นูบบัสเตอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่โอ้ว่าไงน้องสวัสดีครับสวัสดีครับผมอยากออกคลิป <laughs> ที่ให้ออกไปสองคลิปแล้วมั้งเนี่ยโอ้แล้ว trade มาด้วยครับนะครับมีอะไรครับน้องต้องการอะไร เฮ้ย Titan Boombox Man Titan Meatball Man แล้วก็ Coconut Cameraman แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เอ้ยทำไม Noob Master เขามีตัวดีจังอะโอ้ไปละ <laughs> โอ้มันเอามาอวดนี่ว่าหาย Noob Master ขอยืมนี่ขอยืมหน่อยเดี๋ยวให้ออกคลิป <laughs> จริงเปล่าเอาจริงสิอา trade มาดิ trade มาดิให้ออกคลิปจริงเปล่าครับ trade มา trade มาให้พี่ยืมหน่อยน้อง Noob Master ศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้แล้ว trade มาแล้วครับตัวใหม่โอ้โหได้มาแล้วเดี๋ยวเราบอกน้องเขาว่ารอพี่ตรงนี้เดี๋ยวให้ออกคลิปเอ้บอกน้องเข้าไปครับครับพี่เฮ้ยมันฟังง่ายพูดง่ายจังวะเออไอเด็กดีเนี่ยไอ้ Noob Master เนี่ยรอนี่นะมาครับผมมาเริ่มทดสอบกันเลยกับตัวแรกนะครับเอาเป็นเอ่อตัวนี้แล้วกันนะ Hot Dog Speaker Man นะครับดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะวางไปเลยดีไซน์แบบฉูดฉาดมากนะครับสีสันการโจมตีเป็นการปาฮอทดอกออกไปนะครับมีหัวเป็น Speaker Man นะหัวลำโพงโอ้ตีช้ามากเลยอ่ะ cooldown สองวิระยะโจมตียี่สิบนะครับแต่ damage ต้นถือว่าแรงมาก สองพัน เนี่ยบึ้ม level max ครับ level สี่ cooldown หนึ่งวิโจมตี หมื่นห้าพัน ถือว่าแรงมากก็น่าจะเป็นตัวต้นเกมที่ใช้ได้นะครับส่วนตัวพี่ให้เอ่อหกคะแนนแล้วกันมันตีช้าเกินมาต่อกันกับตัวต่อไปนะครับนี่สี่ร้อยนะครับค่าวางสี่ร้อยแฮมเบอร์เกอร์ทีวีแมนโอ้โหโจมตีแบบกลวยว่ะเอาวางไปก่อนเลยครับเอ้าเอาเฮ้ยยืนหลับเลย <laughs> น้องข้างหลังน้อง toilet อยู่ข้างหลังเฮ้ยตีดิทำไมมันไม่ตีอ่ะอ๋อคือเราต้องหันหน้าให้ตรงด้วยเหรอไม่งั้นน้องไม่ตีนะครับน้องแฮมเบอร์เกอร์เอ้าโดนหลับได้ด้วยโอเคตีอยู่นะครับถ้าหันหน้าถูกทางเขาตีอยู่นะ damage เริ่มต้นสามร้อยนะครับเบามากแต่ว่า cooldown ในการโจมตีเนี่ยเร็วสุดๆเดี๋ยวเราลองอัพเพิ่มเข้าไปดีกว่าขั้นสองนะครับพึบ เฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> โอ้มีเสียงด้วย แล้วก็ระยะโจมตีเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับ รวมถึงเขาเริ่มหันตามแล้วหรือเปล่า อ๋อ ขั้นสองสามารถหันตามได้แล้วนะครับ ดูจากระยะโจมตีแล้วก็การโจมตีแบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับการเอาไปใช้กับด่านสี่ทางครับ ด่านแซนอ่ะ ตัวนี้น่าจะดีนะสำหรับพี่เอาไปเก้าคะแนนแล้วกัน ใครลองแล้วมาบอกด้วยว่าเก่งหรือเปล่า มาต่อไปเรามาลองตัวนี้กันครับผมกับเจ้า Titan Meatball Man นะ นี่ โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ โอ้โห meatball นะครับ meatball มาเป็นหุ่นไล่กาเลย การโจมตีเป็นการปาเอ่อมะเขือเทศเหรอ เหมือนเป็นลูกไฟอะไรบางอย่างนะ โอเคครับ ตอนนี้สามารถอัพขั้นสองได้แล้วมา โอ้โห damage แปดหมื่นนะครับ แล้วก็มีระยะโจมตีสองอันสองวง เหมือนว่าการโจมตีวงด้านนอกเนี่ยจะเป็นเอ่อยิงทีละตัวนะ ส่วนด้านในถ้ามี toilet เข้ามานี่จะเป็นการเอาไม้ไม้พายตีนะ และตอนนี้ก็อัพได้แล้วครับ สามหมื่นละมาแล้ว ไปกดไป damage แสนสองนะครับ ระยะโจมตี ห้าสิบ เป็นการปาพายออกไปนะครับ อันใหญ่มาก และขั้นนี้จะเป็นการโจมตี splash แบบเต็มวงเลยนะ ก็ถือว่าเป็นตัว splash ตัวใหม่ที่รุนแรงนะครับ อย่างเดียวตีช้าไปหน่อยแล้วก็ค่าอัพแพงมาก ตัวนี้เอาไป เจ็ด คะแนนพอ มาครับถึงคิวตัวสุดท้ายที่เรามีนะครับผมกับเจ้า Titan Boombox Man นะ นี่โอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันใส่เสื้อฮาวายนะครับ วางลงไปเลยแล้วกันนี่ตรงนี้ปึ๊บเหมือนจะเป็นตัวที่โจมตีแบบ เอ โอ อี นะครับอ่ะลองอัพดูก่อนปึ๊บโอ้ยวงใหญ่อยู่นะ แล้วโจมตีรอบตัวเหมือนมิววิ่งเลยนะครับโอ้โดนหลับได้ด้วยอ่ะอ่ะต่อไปอัพเต็มไปเลยครับ เรียบร้อย damage อยู่ที่ หมื่นสองพัน ระยะโจมตี สามสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ดีอยู่นะ แต่ว่าโดนหลับอีกแล้วครับ อย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าเกิดลงไป wave หลังๆ นี่หลับยาวๆ โอเคก็ถือว่าดีนะครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้ Titan Boombox Man ส่วนตัวชอบการออกแบบของเขามาก มันดูสดใสน่ารักนะครับนี่หัวเป็ดใส่ชุดแบบเหมือนไปเที่ยวทะเลอ่ะ ส่วนความเก่งนั้นเอาไปที่ แปด เต็ม สิบ แล้วกัน ใครลองตัวนี้เราก็บอกได้ครับว่าชอบกันหรือเปล่าไปได้เวลากลับล็อบบี้แล้วครับ เอาตัวไปคืน noob กันดีกว่า โอ้แล้วนี่ก็เป็นตัวใหม่ที่พี่พอจะหาได้ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคร่าวๆนะครับของอัปเดตนี้นะ ใครที่ได้ลองตัวใหม่บ้างแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันว่าตัวไหนเก่งตัวไหนไม่เก่ง พี่รออ่านอยู่เพราะว่าข้อมูลน้อยเหลือเกิน ตัวมันหายากไงสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม เอ๊ว่าแต่น้องเขาไม่เอาตัวคืนเหรอเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยไหนวะ Noob Master สั่งให้ยืมตัวมานะครับอ๋อนั่นไง ดีครับน้องดีครับ คืนตัวน้องเขาเลยดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยวนะ เราแกล้ง noob กันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งบอกเขาว่าพี่บิดนะ <laughs> ไปเดี๋ยวโอ้ยวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า